ถ้าเราอยากจะทำ PODCAST แล้วใช้แอปพลิเคชัน KineMaster เนี่ยเราสามารถทำได้ไหมแล้วควรจะมีอุปกรณ์อะไรต่อเพิ่มนะครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงการทำ PODCAST ใน KineMaster กันครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ผมเด่นนะครับจากเพจ DOODEE สอนทำวิดีโอให้ดูดีนะครับ เป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการถ่ายทำวิดีโอด้วยมือถือ ตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือนะครับ แล้วก็เรามีคอร์สด้วยนะ ถ้าเผื่อใครสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาคุยถึงประเด็นที่เพื่อนๆบางคนเนี่ยเริ่มที่อยากจะทำคลิปวิดีโอเสียงนะครับ หรือที่เราเรียกง่ายๆว่า PODCAST นั่นเองนะครับ มันจะคล้ายๆกับเป็นวิทยุที่อัดเป็นวิดีโอนะครับ แล้วก็เอาลงในโซเชียลมีเดียของเรานะครับ ถ้าเราอยากจะทำ PODCAST เนี่ยเราสามารถที่จะทำในมือถือของเราได้เลยนะครับ โดยใช้แอปตัดต่อวิดีโอของเรานะครับ ผมใช้บ่อยๆ นั่นก็คือ KineMaster นะฮะ คุณสมบัติของเขาเนี่ยสามารถที่จะบันทึกเสียงนะครับ ตอนที่เราทำโครงการหรือว่าตัดต่อวิดีโอได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมกับครูอิฐเนี่ยเราก็พากย์เสียงลงในนี้บ่อยๆนะฮะ
ตลอดปี สองพันยี่สิบ ดูแลและแก้ปัญหาให้ลูกค้า เจ้าของร้านเจอปัญหาทุกรูปแบบ
เผื่อว่าเออมันมีช่วงโมเมนต์ไหนที่เอ้ยเสียงมันน่าจะมีเสียงใส่เข้าไปนะครับ เราก็มักจะพากย์เสียงลงไปนะฮะ คือเราค้นพบว่าเสียงที่อัดโดยแอป KineMaster เนี่ยมันค่อนข้างที่จะให้เสียงให้โทนเสียงที่ค่อนข้างดีนะครับ นุ่มแล้วก็รู้สึกฟังสบายแล้วก็มีมิติมากกว่าใช้แอปอื่นๆนะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยถ้าหลายๆคนเป็นแฟนคลับของครูอิฐนะครับเอ่อครูอิฐได้ทำวิดีโอวิดีโอนึงนะครับให้กับ KineMaster Thailand นะครับ ลงที่เพจเขาเลยนะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการบันทึกเสียงนะครับ โดยใช้แอป KineMaster ใช้ลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ถ้าเราทำ PODCAST นะครับ ก็เหมือนการใช้การอัดเสียงแบบคลิปของครูอิฐวันนั้นเลยนะ ทำ PODCAST เนี่ย เราจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือมือถือของเรานะครับ แล้วก็แอป KineMaster นะเพราะว่าเราจะใช้แอปนี้ในการอัดเสียงใช่ไหมครับ อย่างที่สองก็คือไมโครโฟนนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ไมโครโฟนแบบไหนก็ได้นะ ที่แบบเพื่อนๆมีนะถ้าหาซื้อไม่ได้นะครับ ไมโครโฟนที่ติดกับเครื่องติดกับมือถือของเราเนี่ยก็พอใช้ได้นะ เพียงแต่ว่าไมค์ของมือถือเนี่ยมันจะค่อนข้างแหบแล้วก็ไม่ได้ตัดเสียงรบกวนเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไมค์ของมือถือผมอาจจะยังไม่ค่อยแนะนำนะครับ ถ้าจะทำ PODCAST จริงๆ แนะนำว่าให้หาไมค์นะครับดีๆสักตัวดีกว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นไมค์ตัวนี้นะครับเป็น boya BY-M M วัน นะครับ เป็นไมค์ช็อตกัน ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีรูนะครับแจ็ค สามจุดห้า นะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้แจ็ค สามจุดห้า เนี่ยจะต้องเป็นแจ็คที่เป็นสามขีดนะครับ ถึงจะใช้กับมือถือได้ ถ้าเกิดว่าเป็น iPhone หรือว่ามือถือที่ไม่มีรูแจ็ค สามจุดห้า นะครับ เราก็หาซื้อตัวที่แปลงนะครับ Type C หรือว่า Lightning เนี่ยเป็นรู สามจุดห้า ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้ได้นะ อีกชนิดหนึ่งก็คือชนิดไมค์สายนะครับ ซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยผมกับครูอิฐเนี่ยได้พากย์เสียงลงในตัวแอปเนี่ยบ่อยมากขึ้นนะครับ เราฟังหลายครั้งเนี่ยจนเรารู้ว่าเฮ้ยไมค์สายไอตัว Boya BY-M วัน เนี่ยราคา สามร้อย สี่ร้อย เนี่ยเสียงดีกว่าอันแพงๆหลายรุ่นเลยนะ เสียงที่ทุกคนได้ยินตั้งแต่ต้นคลิปก็คือไมค์สายของ Boya BY-M วัน ด้วยนะ คือเราใช้แบบเออค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ แล้วก็เสียงเนี่ยเป็นที่พอใจมากๆเลยนะนะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือไมค์แบบนี้นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นไมค์ ยู เอส บี นะครับ จะมีหลายยี่ห้อนะ แต่ยี่ห้อที่ผมมีเนี่ยก็คือเป็นตัว Rode นะครับ Rode NT-USB mini นะครับ ผมรู้สึกว่าเวลาทำ Live เนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างนุ่มนะนะครับ เหมาะสำหรับการทำ Live นะ วิธีการต่อก็คือเพื่อนๆสามารถใช้สาย ยู เอส บี ยู เอส บี Type C นะครับ เสียบไปตรงที่ รู ยู เอส บี Type C ของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ สายอีกด้านหนึ่งเนี่ยถ้ามันเป็น Type A นะครับ เพื่อนๆก็ต้องแปลงให้กลายมาเป็น Type C ก่อน โดยใช้ โอ ที จี นะครับ ตัว โอ ที จี ตัวนี้นะครับ เสียบลงไป ปึ๊บนะครับอ่า แล้วหลังจากนั้นนะครับก็เอา Type C ตัวนี้มาเสียบกับตัวมือถือของเรานะครับ นี่แบบนี้เลยปุ๊บเนี่ย เสียบกับมือถือของเรานะฮะพอเสียบกับมือถือปุ๊บมันก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูนะครับว่าวิธีการ ที่เราจะทำเนี่ยในแอปพลิเคชัน KineMaster หรือว่าในมือถือของเราเนี่ยทำงานยังไงเนี่ยสมมุติว่าเราได้ทำการต่อไมโครโฟนเรียบร้อยแล้วกันเนาะ ลืมหันไมค์มาทางเราด้วยนะครับถ้าไม่หันไมค์มาทางเรานี่คือมันไม่ได้นะอ่าโอเคหลังจากที่เราเปิดแอป KineMaster เรียบร้อยนะครับเราก็สร้างโปรเจกต์นะครับอาจจะเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ก็ได้นะแต่ผมมาชอบใช้ สิบหกต่อเก้า นะครับอ่าแล้วก็เพิ่มพื้นหลังไปผมขอเพิ่มพื้นหลังเนี่ยเป็นสีขาวแล้วกันนะครับแล้วก็ทำการขยายนะครับขยายให้ มันยาวๆเลยนะครับสมมติสักสิบนาที ที่ผมต้องขยายยาวๆเนี่ยเพราะว่า ตอนที่เราอัดวิดีโอนะครับถ้าเกิดว่าพื้นหลังเนี่ยมันตัดอยู่ที่เท่าไหร่นะอย่างในนี้เนี่ย มันตัดที่สิบนาทีใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราพูดไปถึงสิบนาทีปุ๊บเนี่ยโปรแกรมเขาก็จะหยุดนะครับทำให้เนี่ยเราแบบกำลังพูดอยู่มันไม่ต่อเนื่องนะครับดังนั้นผมแนะนำว่าให้ยืดพื้นหลังนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่มมีเดียเป็นพื้นหลังนะครับให้ยาวๆเท่ากับวิดีโอหรือว่าคลิปเสียงที่เราต้องการให้มีความยาวเท่านั้นนะครับหรือว่าเลยไปก็ได้นะแล้วสุดท้ายเนี่ยค่อยมาตัดแล้วก็ลดทอนก็ได้นะครับอ่าอย่างแรกคือเพิ่มพื้นหลังนะครับอย่างที่สองไปที่ตรงนี้ครับอ่าตรงที่ Record นะครับ Record อ่า อาร์ อี ซี นะครับเป็นรูปไมค์เนาะเห็นไหมฮะนี่พอเรากดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีระดับเสียงนะผมคูด นะ นะไมโครโฟนเข้านะครับ <laughs> เมื่อกี้ผมเช็คไมโครโฟนนิดนึงนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราพร้อมเนี่ยเราก็สามารถกดเริ่มได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดเริ่มดูแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบการอัดเสียงโดยใช้ KineMaster นะครับ แอปที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะครับสำหรับคนที่อยากจะเอาไปทำ PODCAST นะครับ แล้วก็คนที่อยากจะเอาไปทำสปอตโฆษณาหรืออะไรก็ตามนะครับ ผมแนะนำว่าอัดในแอป KineMaster นะครับ ต่อไมค์เข้าไป คุณภาพเสียงแล้วก็ลักษณะเสียงเนี่ย นุ่มใช้ได้แล้วก็น่าฟังมากๆเลยครับ พอเรากดหยุดปุ๊บนะครับ มันก็จะมีไฟล์เสียงนะครับอยู่ด้านล่างสีฟ้าๆสีน้ำเงินนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ edit เสียงได้ด้วยนะ เดี๋ยวดูนะฮะ พอกดไปปุ๊บเนี่ย มันจะมี reverb นะครับ เครื่องเปลี่ยนเสียงก็มีนะครับ โอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อ่า แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะแค่ปรับเสียงมานิดหน่อย อย่างเช่น เอ่ออ๋อ อันนี้ไม่ใช่นะครับ <laughs> อันนี้เปลี่ยนเสียงเลยนะ อันนี้เปลี่ยนเสียง ปรับเสียงมันอยู่ตรงนี้นะ ปรับเสียงมันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า อี คิว นะครับ อี คิว เนี่ยเราสามารถเพิ่มลดเบสได้ด้วยนะ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ สามารถเพิ่มเลเวลได้ด้วยนะ เออ มันจะมีเส้นเห็นไหม เส้นตรงนี้นะครับ เส้นตรงนี้ อ่า เส้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่มเลเวลได้นะครับ ในบางส่วนเนาะ อ่า สามารถเพิ่มเสียงได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถเพิ่มเพลงพื้นหลังเข้าไปได้ด้วย เออ อันนี้คือความดีของเขานะครับ ในการแบบใช้แอป KineMaster ในการ mix เสียง อ๋อ ถ้าใครได้แบบเป็นแฟนคลับของ DOODEE มานะฮะ จะมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ที่เราทำให้กับ เอ่อ ที ซี ที Group นะครับ หรือว่าวัตชิเนี่ย เราทำแบบ เอ็ม วี นะ เอ็ม วี นั้นเนี่ย เชื่อไหมครับ เรา set up ห้องอัดเสียงนะครับ โดยใช้ตัวนี้นะ ไมค์ boya BY-M M วัน นะครับ ในการอัดเสียงเพลง เออ ทั้งท่อนที่พี่อิดนะครับ ครูอิดร้องเพลงนะครับ ทั้งท่อนที่ผมนะครับ ร้องแรป ก็ใช้ตัวนั้นเลยนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้เลย ประมาณนี้นะฮะ สำหรับคนที่อัดเสียงเรียบร้อยนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมแนะนำว่าทำปกนะครับ หรือว่าทำรูปภาพ ทำตัวอักษรนะครับ ใส่ไว้ในคลิปด้วยนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าคลิปนี้นะ เราเพิ่มข้อความไปนะครับว่า คลิปเสียงทดสอบแล้วกัน อ่า สมมติ เอ้ย ทดสอยนะฮะ <laughs> ทดสอบ ทดสอบ อ่า ทดสอบเนาะ โอเค ขอเป็นฟอนต์ ฟอนต์ไทย อ่ะ แล้วก็เป็นสีดำปึ้งอ่า แล้วทำการยืดให้สุดเลยนะยืดให้สุดสมมติอ่ายืดยืดให้ตรงตามเสียงของเรานะครับแล้วก็ตัวพื้นหลังเนี่ยอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าเสียงเราอัดได้เท่านี้นะครับให้ทำการตัดเสียงตัดพื้นหลังด้วยเพราะว่าวิดีโอของเราเนี่ยเวลา play ไปปุ๊บนะครับมันจะ play ไปจนสุดนะครับพื้นหลังถ้าเกิดว่าพื้นหลังเป็นยาวๆแบบนี้นะครับ ตรงเนี้ยพอหมดเสียงปุ๊บมันก็จะยาวต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับคนดูก็จะเอ๊ะเมื่อไหร่จะพูดนะครับดังนั้นทำการตัดด้วยนะครับ ตัดปุ๊บนะฮะ แล้วก็ export ออกมานะครับหรือว่าทำเป็นไฟล์วิดีโอแล้วก็อัปโหลดนะครับในสื่อโซเชียลของเรานะครับแค่นี้เราก็ได้ คลิปนะครับคลิปเสียงนะที่เรียกว่า PODCAST เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบเนื้อหานะครับที่รีวิวเกี่ยวกับแอปนะครับก็กดไลค์นะครับกดแชร์ไปได้นะครับถ้าใครอยากจะรู้เรื่องไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับหรือใครที่กำลังติดตามว่าครูอิฐจะมาแนะนำวิธีถ่ายภาพนะครับถ่ายวิดีโอมุมไหนสวยๆอีกนะครับก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจนะครับแล้วก็เชียร์ครูอิฐว่าให้รีบๆออกคลิปได้แล้วนะครับเออนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการเข้ามาชมแล้วก็การมาให้กำลังใจในคลิปวันนี้นะครับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ